ประเด็นต่อมาไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Entertainment Complex สวัสดีครับ คุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
สรุปว่าวันวันก่อนที่คุณพยัคฆ์น้อยไปคุยกับนายกเศรษฐาเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือว่าสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า
ครับ
Entertainment Complex ทิศทางมันจะเดินไปยังไงครับ
ก็เมื่อวันซืนนะครับผมก็เห็นทางสภานะครับสสหรือว่าทางสภาการมาธิการที่เขาศึกษาเรื่อง Entertainment Complex นะครับหรือว่าใน Entertainment Complex เนี่ยมันจะมีคาสิโนอยู่ด้วยนะครับพูดตรงๆนะครับ
อืม ครับ
ก็ทางสภาก็ส่งเรื่องมาให้รัฐบาลทำการศึกษานะครับรัฐบาลก็ส่งไปให้กระทรวงการคลังเนี่ยทำการศึกษาเพราะว่าไอ้ถ้าทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของการขออนุญาตเรื่องของภาษีการจัดเก็บรายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับรัฐบาลก็เลยส่งเรื่องให้เมื่อวันซืนเนี่ยครับกระทรวงการรัฐบาลก็ส่งเรื่องให้กระทรวงการคลังไปศึกษาเนี่ยภายในสามสิบวันแล้วส่งกลับมานะครับเพื่อที่จะเอาไปให้กับทางข้อมูลประกอบนะครับทางสภาเขาได้พิจารณาเรื่องเรื่องนี้นะครับก็คือให้กฎหมายมันผ่านก่อนนะครับเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของคาสิโนรวมอยู่ด้วยนะครับนายกเศรษฐาก็บอกอย่างนี้ครับจริงๆไอ้ใน Entertainment Complex เนี่ยมันมีคาสิโนอยู่แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
นะครับที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ประชุมนะครับศูนย์ประชุมมี shopping mall มีโรงแรมมี indoor stadium มีอะไรต่างๆเนี่ยครับก็สามารถเขาเรียกอะไรอ่ะรองรับการจัดคอนเสิร์ตดีๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆหรือว่าโอเปร่โอเปร่าเนี่ยประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับซึ่งซึ่งประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีนะครับประเทศไทยไม่มีเวลาเขามีงานพวกนี้เขาจะไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงไปออสเตรเลียเป็นหลักนะครับดังนั้นประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีเรื่องนี้นะครับเราไปมองกันแต่เรื่องคาสิโนอย่างเดียวจริงๆจริงๆคุณเศรษฐาบอกว่าเนี่ยเราเราจะเน้นเรื่องเรื่องศูนย์ประชุมเรื่องอะไรต่างๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยพวก hall อะไรต่างๆพวก
ฮะ
indoor stadium พวกเวทีการแสดงช้อปปิ้งนะฮะโรงแรมอะไรเหล่านี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณจะทำคาสิโนด้วยเนี่ยนะครับใครจะทำคาสิโนใน Entertainment Complex ด้วยเนี่ยก็ต้องต้องมีต้องทำตามเงื่อนไขของรัฐบาลนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ยจะตั้งเงื่อนไขยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องคาสิโนใน Entertainment Complex นะครับซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าตอนนี้มันกฎหมายเนี่ยมันอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสภาเขาก็ต้องรอให้เขาผ่านกันสามสามวาระก่อนก็เป็นกฎหมายออกมาแต่ว่าตอนนี้คุณเศรษฐาจับน้ำเสียงบอกว่า เสียงค้านเนี่ยมันน้อยมันน้อยกว่าในอดีตเยอะนะครับเสียงว่าไม่อยากให้มี Entertainment Complex ไม่อยากให้มีกาสิโนเนี่ยมันมันน้อยกว่าในอดีตเยอะนะครับแม้แต่สสในสภาเนี่ย เขาเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเห็นด้วยกันเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันอย่างที่เราทราบเนี่ยครับบ่อนเล็กบ่อนใหญ่นะครับ ตำรวจก็ไปไล่จับฝ่ายปกครองก็ไล่จับนะครับพอจับกันทีก็เด้งกันทีนึงนะครับโยกย้ายกันทีนะครับแล้วก็รอบบ้านเราเนี่ยรอบบ้านเราเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีกันหมดเลยนะครับมาเลเซียเนี่ยเมืองเมืองที่เขาว่าเป็นอิสลามเนี่ยเขาก็มีนะครับมีมี Entertainment Complex มีกาสิโนสิงคโปร์ก็มีนะครับกัมพูชาไม่ต้องพูดถึงเลยทางอารันทางจันทบุรีตราดเนี่ยมีหมดเลยนะครับพม่าลาวเนี่ยรอบบ้านเรามีหมดเลยนะครับเชียงรายเชียงแสนเนี่ยมีหมดเลยนะครับอันนี้ นายกก็เลยบอกว่าเราเราคงจะไม่เป็นอีแอบแล้วฮะเพราะว่าเพราะว่ายังไงเนี่ยถ้ากฎหมายผ่านสภาเนี่ยรัฐรัฐบาลก็ต้องพิจารณานะครับนายกก็แย้มมานะครับเรื่องเรื่องของ license นะครับ license สองแสนล้านบาทเนี่ยครับก็ ก็ต้องดูว่ามีใครสนใจกี่ license นะครับว่าจะทำกี่แห่งอะไรยังไงนายกก็บอกว่าน่าจะเป็นอย่างพัทยาภูเก็ตนะครับกรุงเทพนะครับเพราะว่าเมืองเหล่านี้หนึ่งคือเป็นเมืองท่องเที่ยวสอง ใกล้สนามบินนะครับและส่วนหนึ่งคนที่ที่ที่จะมาเข้า Entertainment Complex หรือเข้าคาสิโนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นชาวต่างประเทศบางคนเนี่ยเขาขอเข้าคาสิโนสักแป๊บเพื่อรอขึ้นเครื่องนะครับอย่างสมมติจะไปตั้งที่ภูเก็ตอะไรอะไรทำนองนี้ครับก็น่าจะอยู่ที่ว่า มีคนสนใจกี่ license แต่นายกเศรษฐาเขาพูดกับผมนะครับเอ่ยชื่อหมดเลยนะครับอ่าฮ่องกงอ่า <coughs> ฮ่องกงมาเก๊าอะไรต่างๆเนี่ยสนใจนะครับนักลงทุนเหล่านี้หรือว่าต่างประเทศเนี่ยเขานายกก็บอกว่าประมาณสัก สามสี่ แห่งที่สนใจนะครับ license สองแสนล้านเนี่ยมันมันเราอาจจะแพงแต่คนไทยเนี่ยทำไม่ไหวแน่นอนนะครับนายกยืนยันอย่างนั้นแต่คนไทยเนี่ยก็คือเจ้าสัวนะครับต้องระดับเจ้าสัวเนี่ยตอนนี้ก็มีการเห็นได้ข่าวว่ามีการวิ่งไปพยายามจับคู่กับทุนทุนต่างประเทศนะครับก็คือเรียกว่ารอให้กฎหมายผ่านสภาก่อนนะครับต้องต้องย้ำนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้ทำเพราะว่าต้องต้องให้ผ่านทางสภาก่อนให้ ให้สภาเขาเห็นชอบกันก่อนนะครับเรื่อง Entertainment Complex นะครับแล้วก็นายกเศรษฐาก็ย้ำว่าตรงเนี้ย ถ้ามันเกิดเมื่อไหร่เนี่ยมันมันถือว่าเป็น big business นะครับ big business ธุรกิจเงินใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกนำขึ้นมาบนดินหมดเลยนะครับรัฐก็จะเก็บภาษี มีรายได้เนี่ย มากมายเลยนะครับแล้วก็บ่อนเล็กบ่อนใหญ่อย่างที่ว่าเนี่ยคาสิโนที่อยู่รอบบ้านเราเนี่ย นายกเศรษฐาบอกถามว่าใครจะไปนะครับถ้ามันมีถ้ามันมีกาสิโนในบ้านเราขึ้นมาสักแห่งหนึ่งมี entertainment ขึ้นมาสักแห่งสองแห่งเนี่ย เพื่อนบ้านเนี่ยตายหมดนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมันมันมันมีอะไรดึงดูดใจมากกว่านะครับสิงคโปร์เนี่ยนายกเศรษฐาก็พูดถึงสิงคโปร์เขาก็มีมี entertainment complex นะครับก็มีมาหลายปีแล้วก็คนก็ไปไปใช้บริการกันเยอะนะครับนายกเศรษฐาก็บอกว่าถ้าไทยมีเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเดือดร้อนก่อนไอ้โครงการแลนด์บริดจ์ซะอีกนะครับถ้าไทยมี Entertainment Complex Complex เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยจะเดือดร้อนก่อนไอ้โครงการแลนด์บริดจ์ที่ที่หลายคนตั้งข้อสังเกตกันซะอีกนะครับดังนั้นเราก็ต้องต้องดูท่าทีของสภานะครับสภาว่าจะยังไงแล้วก็เสียงค้านเนี่ยจะน้อยนะครับจะน้อยกว่าในอดีตหรือเปล่าเหมือนที่นายกพูดนะครับว่าเสียงค้านเนี่ยมันเริ่มเบานะครับเพราะเราก็เห็นปัญหาอะไรต่างๆนะครับ เหมือนเออเขาเรียกอะไรอ่ะแมวไล่จับหนูนะครับจับบ่อนเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็มีอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องอ้างว่ามีนักการเมืองไปเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็ถือว่า ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะคุณเศรษฐาเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาก็มีประสบการณ์เรื่องการไปเที่ยวที่อะไรอะลาสเวกัสตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยครับไปเห็นบรรยากาศไปเห็นผู้คนวิถีชีวิตผู้คนมานะครับก็ก็มองเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องเอาเงินที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาบนดินสักทีนะครับอันนี้คุณเศรษฐาเขาย้ำตรงนี้ครับ
อ่าอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรารอแล้วกันว่าท้ายสุดอนาคตของ Entertainment Complex
ครับ
จะเป็นอย่างไรนะครับ คุณพยัคฆ์น้อย ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่านี่ก็คุณพยัคฆ์น้อยนะครับ